สวัสดีครับ สวัสดีแฟนของทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับ ก็เป็นทีเด็ดเต็มตีนนี่แหละครับ ซึ่งจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับ วันนี้นะครับเป็นศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ หลังจากห่างหายไป สอง สัปดาห์ กลับมาแล้วนะครับ หลังจากหายไป สอง จันทร์กลับมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าจัดมวยเด็กๆ รุ่นเล็กๆนะนะครับ วันนี้มีแพงบ้างถูกบ้าง คัดไปให้เรียบร้อยทั้งหมด สาม รายด้วยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับขอบคุณทางสปอนเซอร์ของเรานิดนึงนะครับ ทาง at muay สองสอง นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ มาลุยกันครับวันนี้คู่ที่จะให้กันก็ไปคู่ที่ สอง ของรายการเลย ของแพงที่สุดเลยนะครับ ทางด้านเป็นคู่ของพยัคฆ์ร่มเกล้าศักดิ์ชัยโชตินะครับ เจอกับยอดมณีสวนจากคาเฟ่หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์เท่ากัน ทางด้านพยัคฆ์ร่มเกล้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยหกจุดหก ขาดจุดสี่ ส่วนทางด้านยอดมณีเนี่ยมาชั่งได้ตามพิกัดนะครับ คู่นี้เนี่ยทางด้านเจ้าพยัคฆ์ร่มเกล้าศักดิ์ชัยโชติหรือว่าใบหยกแสบร่มเกล้าตัวเดียวกันนะครับมวยจากกรุงเทพนี่แหละนะครับซ้อมอยู่กับหมอด้วงนะครับศักดิ์ชัยโชตินะครับที่ร่มเกล้านะครับมวยจังหวะมือครบเครื่อง จัดจ้าน ไอ คิว สูงรวดเร็วนะครับฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกสอนรามนะครับแพ้น็อกเจ้าเพชรแผ่นดิน แล้วก็ชนะน็อกเจ้าหนุมานมานะครับยก สาม ทั้ง สาม ไฟ ส่วนทางด้านในเจ้ายอดมณีสวนจากคาเฟ่นะครับก็สลับคู่มานะครับแทนเจ้าฉลามทองศิษย์ฉลามขาวนะครับเดิมจะชกกับทางด้านในเจ้าผาผาด่านเล็กนะครับแก้วสำริดนะครับก็ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนนะครับเคนชนะคะแนนโคราชเล็ก แล้วก็ชนะน็อกเจ้าสามก๊กมาฟอร์มดีกว่านะนะครับแต่ก็อย่างที่เห็นแหละมันสลับคู่มานะครับก็เลยจัดไปที่ทางด้านเจ้าพยัคฆ์ร่มเกล้าแล้วกันนะครับสามหนึ่งแพงไหมแพงอยู่แต่ก็ยังน่าต่ออยู่นะครับ ส่วนรายที่สองเป็นคู่ที่สามของรายการนะครับขุนไกรสอวังเสือนะครับเจอกับโคชสิทธิ์ท่าแซะยาสัตว์นะครับคู่นี้เนี่ยพิกัดชกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เท่ากันนะครับขุนไกรมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ ลดจุดสี่ ส่วนทางด้านเจ้าโคชสิทธิ์นะครับมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด ลดจุดแปด โดยที่ทางด้านไอ้เจ้า คู่นี้เนี่ยเรทเปิดให้มุมน้ำเงินนะโคชสิทธิ์เป็นต่อ ห้าสี่ นะครับโคชสิทธิ์ไปดูที่ขุนไกรก่อนนะครับไกรศิลป์บ็อกซิ่งยิมเดิมนั่นแหละนะครับหรือบูรพาสเตชันนะครับมวยจากจังหวัดฉะเชิงเทรา มวยจังหวัดมือนะครับครบเครื่องนะครับฉลาดเหลี่ยมเชิงดีเข่าในเหนียวแน่นสภาพร่างกายดีนะครับฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนพยัคฆ์น้อยนะครับชนะคะแนนเด่นพิชิตชนะน็อกซันโตสแล้วก็ชนะคะแนนเจ้าเพชรนายานายาปาร์ควิวมานะครับหลังจากนั้นก็มีแพ้คะแนนเพชรนายานะครับแล้วก็ชนะน็อกเจ้านำขบวนมานะครับ ส่วนทางด้านในเจ้าโคชสิทธิ์ทัศยาสัตว์นะครับหรือว่าหยกทองปิ่นสินชัยเดิมนะครับสิทธิพนมทองนะครับสอศรีวิชาตัวเดียวกันนะครับมวยจากสุรินทร์นะครับน้องไอ้เจ้าหยกเงินนะครับก็สอบอยู่ที่ชุมพรแหละนะครับมวยจังหวะมือครบเครื่องนะครับขวางหน้าด้านแทงนะครับอาวุธหลากหลายนะครับเก๋าเกมฟอร์มหลังมีชนะคะแนน <coughs> สุดเท่ชนะคะแนนดินมังกรแล้วก็แพ้คะแนนเพชรนายามานะครับอาคู่นี้ผมตามเลทไปแล้วกันชอบไปที่นั่นไอ้เจ้าคนจะสิทธิ์นะครับโคชสิทธิ์น่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็มาถึงคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการชิงแชมป์นะครับชิงแชมป์ประเทศไทยด้วยนะคู่นี้นะนะครับพิกัดชกหนึ่งร้อยหกปอนด์กับหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับแต่น่าจะชิงกันพิกัดหนึ่งร้อยแปดนะ ระหว่างนั้นเพชรตวนเป๋ชนะพยัคฆ์นะครับมา หนึ่งร้อยหกจุดแปด ลดไปจุดแปดเจอกับทางด้านเจ้าธนูพิษสิทธิ์ยอดธนูนะครับมาหนึ่งร้อยเก้าลดไปสองปอนด์นะครับคู่นี้เลทเปิดอยู่ที่เพชรตนเป๋เป็นต่อ สามสอง นะครับเพชรตนเป๋ชนะพยัคฆ์นะครับก็มวยเปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัดอาวุธหลากหลายแต่รูปร่างเสียเปรียบเล็กกว่าฟอร์มหลังมีชนะคะแนนเก้าแต้มชนะน็อกไอ้เจ้าไผ่ทองชนะน็อกเชิงชายชนะคะแนนเดชพานุแต่ล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนได้กับเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดมาที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินส่วนทางด้านธนูพิษสิทธิยอดธนูนะครับหรือว่าจุฑาเทพยอดธนู เอ็ม เอ เอฟ มวยไทยสีรักมวยไทยตัวเดียวกันนะครับมวยซ้ายสูงยาวมือครบเครื่องนะครับแข้งซ้ายดีหมัดศอกดีนะครับช่วงหลังก็ดีแรงขึ้นมานะครับแต่ก็ ต้องบอกว่า มันได้เปรียบเรื่องของ เอ่อความสูงนะแต่เรื่องของแรงปะทะดูแล้วก็ยังเป็นรองอยู่นะครับช่วงหลังชนะฉลามขาวชนะฟ้าหลังฝนชนะคะแนนสั่งปราบชนะน็อกประตักชัยแล้วก็ชนะน็อกไอ้เจ้าเดชพานุมานะครับยังชอบไปที่ดังนั้นไอ้เจ้าเพชรตนเป๋ไม่รู้สินะครับทีต่อทีอัดไปแล้วเตะไปแล้วนะครับดูแล้วเพชรตนเป๋น่าจะดีกว่านะครับสรุปให้หน่อยสามรายที่ให้กันไปนะครับศึกมวยไทยพันธมิตรเนี่ยนะครับก็จะมีทางด้านพยัคฆ์ร่มเกล้านะครับแพงสุดเลยนะครับไปที่โคชสิทธิ์นะครับแล้วก็รายสุดท้ายเนี่ยไปที่เพชรตนเป๋แล้วกันนะครับนี่คือทีเด็ดเต็มตีนที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับก็ฝากไปด้วยติดตามกันทุกๆช่องทางเลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมแชมเปี้ยนลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ